อยากได้ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max กูอยากได้ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max เหมือนคนอื่นบ้าง
อ่ะกูซื้อ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max ให้มึงแล้ว ราคาตั้งสี่หมื่นกว่าบาทแพงนะบอกไว้ก่อน อ้าวทำไมมึงทำแบบนี้กูก็อุตส่าห์ซื้อให้แล้วไงงั้นกูไม่ซื้อให้ และกูจะซื้อ ไอโฟน หก ให้มึง กูซื้อ ไอโฟน หก มาให้มึงแล้วเดี๋ยวกูจะไปซื้อ ไอโฟน สิบสี่ ใหม่เอง แค่นั้นแหละบาย
ไอ้อะไรวะ ทำไมฉันต้องได้ใช้ ไอโฟน หก เนี่ย โอ้โห ไอโฟน อะไรเนี่ยเล่นแล้วมันแหลกกระตุกกระตุกจังเลย กูขอลองเข้าเกม Free Fire สิ โอ้โห Free Fire ก็ยังเล่นไม่ได้ แต่กูอยากได้ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max
ฮ่าฮ่าฮ่า กูได้ใช้ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max มึงไม่ต้องใช้เลย